ทักทายยามเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2526 นะคะ Laddawan ก็ยังอยู่ที่เอเธนจ้า วันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนกัน Laddawan ก็เลย Laddawan ก็เลยมาเดินดูแมวนะ ที่นี่เขาแบบแมวจร เขาตัวใหญ่แล้วก็เป็นมิตรมากเลยนะน้อง บางตัวก็กลัวคนนะ แต่บางตัวก็ไม่กลัวคน แล้วแบบคือถึงจะเป็นแมวจรแต่ว่ามีคนเอาอาหารเอาอะไรมาให้แล้วน้องอยู่เป็นที่จ้ะ เขามีบ้านแมว แบบว่าจัดไว้ในสวนสาธารณะเนาะ ดิฉันก็ทาสแมว ก็ฟินสุดๆ ไปไหนก็เจอแต่น้องแมว ถูกใจที่สุดเลยจ้ะ <laughs> พี่หลูเรียกไปดูน้องแมวแล้ว เดี๋ยวไปดูน้องแมวกันจ้ะ ตัวนี้ไม่กลัวเลยเนาะ สวัสดี ว่ายังไง เงาสวัสดีค่ะ ว่าไงลูก มาเดินวนจ้ะ อีกตัวกินอยู่ เป็นมิตรเกิน เธอจะเป็นมิตรกับทุกคนไม่ได้นะลูก <laughs> นะ มีน้องส้ม มีน้องส้มด้วยจ้ะ น้องส้มก็เดิน เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมากินนะ มันจะมีโซนเนี่ย เขาจะมีกระบะอาหารเนาะ มีคนเอาอาหารมาไว้ให้ อ่ะ ไปไหนละทางนั้น น่ารัก โอ้ย ถูกใจทาสแมวอย่างค่อย โอเค ไปที่อื่นต่อจ้า มา ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร แต่ก็คือเข้ามาในนี้ต้องซื้อตั๋วเข้ามานะคะ ก็หัวละ 20 ยูโรจ้า เดี๋ยวไปดูกันว่า มันสวยขนาดไหน <laughs> เหมือนป่าเขาเรียกอะไรนะ ป่าโอลิเวหรือว่าเขาเรียกอะไรนะมะกอก มะกอกที่เขาไว้ทำน้ำมัน อุ๊ปส์ โอ้มันมีอารยธรรมกรีกด้วย มันมีคอมเมสเคียมา เทาเทาเต่าเต่า <laughs> พี่รู้เรียกเทาเทาเต่า สวัสดีน้องเต่า เจอเต่าด้วยจ้ะ <laughs> เต่าอาบแดดเหรอครับ อาบแดดสบายเลย เคย ดิฉันไม่ได้ทำการบ้านตรงนี้มานะคะ โอ้อย่างน้อยดิฉันก็ได้มา ก็เลยนะ มาชมความอลังการ เดี๋ยวไปดูว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร มุมนี้ก็จะได้เห็นอะโครโปลิสจ้า เดี๋ยวขอซูม อุ้ยสวยมาก สวยที่สุดเลย ในมุมนะแพลนไปตรงนี้ อันนี้ น้อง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  เดี๋ยวน้องน้องสวัสดี ขอแพลนแล้วๆน้องไปไหนเอาไม่ทันไม่ทันน้องเอาน้องผ่านไป น้องผ่านไป น้องไม่แวะเลย
บันทึกไว้ เดี๋ยวค่อยไปโยนใส่ Google แปลภาษาอังกฤษดิฉันเป็นศูนย์ค่ะ
อะโครโปลิสบนนั้นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ซากปรักหักพัง ในสมัยโรมัน เดินมาตั้งนานจ้ะ เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าทำไมไม่ถ่ายวิดีโอ ดูความอื่น เอาแบบ 360 องศาเช่นเคย แล้วไปจบที่อะโครโปลิสจ้า วันนี้แดดดีที่สุดเลย เดี๋ยวไปดู ตรงนี้รัตวันยังไม่เคยเข้ามานะ ตอนมารอบแรกรัตวันขึ้นแค่อะโครโปลิส แต่รอบนั้นมาแค่2 วัน โอ้ หัวโดนเอาไปไหนหมดเนี่ย เซนซาเทสนะ ดูข้างบน สิ มีคนเรียกนะ แล้วดิฉันก็จะแพนกล้องไวๆไม่ได้ สเปตตา รอแป๊บหนึ่ง สิ Cosa?
Fa vedere qua giù.
Che cosa?
Lì c'è testa e c'è anche qualcos'altro.
อ๋อ
Capito?
อ๋อ
C'è testa e c'è anche
มี
pure quello basso.
เอ้ย เอ้ย
Via.
เอ้ย ขอไม่พูดเนาะ เนียน detto niente เอ้ย โหสวย
Piccolo.
อือหือ
Dove?
ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ขอแบบเดินยาวๆไปสัก3 นาที
Non so se devi pagare, no? Penso che
ไม่รู้
dobbiamo pagare tutto.
Museum เป็น museum ตรงนี้จะเป็น
No, adesso.
Museum เนาะเป็นพิพิธภัณฑ์ โอ้ เครื่องปั้นดินเผา ของเก่า เข้าไปเข้าไป อืม Have to pay เหรอ ต้องเสียตังค์เข้าไปดู เอางั้นก็ถอยออกมาจ้ะ <laughs> ถอยออกมานะจ๊ะ มันสวย ไม่รู้จะอธิบายยังไง ตื่นตาตื่นใจ เดินผ่านเดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูอันนี้ สวยงาม เผื่อมีใครอ่านออกนะ แล้วแต่วันอ่านไม่ออกจ้ะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่ง ไปต่อไปต่อ ใช่เดวิดไหม ไปดู สวัสดี เนี่ยเป็นก๊อปปี้เนาะ เป็นรูปปั้นหัวจำลอง of the Nike by
Nike.
สิ
Is a coffin.
พี่ลูเรียกเข้ามา ตอนแรกนึกว่า ต้องเสียตังค์ <laughs> ต้องเสียตังค์เข้ามา โอ้ไม่ใช่จ้า ไฟโอ้โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย ที่ไหน โอ้
Hmm.
สิ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ของ Laddawan ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ